ตอนนี้ก็ กำลัง เตรียมความพร้อม ของงาน สงกรานต์ สรงน้ำพระ วัดโพชัย บ้านนางัวตำบลนางัวอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนม วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก วันที่เดือนพ่อสอค่อยเว้ายันมันหลงยันมันเว้าผิด บ่ได้บ่ได้ค่อยจำว่าวันเดือนปีของเมื่อนี่ บางทีลงเฟซลงไลน์ก็ลงวันที่ผิดก็มีได้เข้าไปแก้ทีหลัง เพราะฉะนั้นต้องเว้าอย่างมีสติ อ่า ตอนนี้ก็พุทธศาสนิกชนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ชาวบ้านนางัว กำลัง ทยอยลงมา เพื่อมา สรงน้ำพระพุทธรูป ในพิธีสงกรานต์ หรือสรงน้ำพระในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็จะมี
โลโลทดสอบ
การสรงน้ำพระ
เอาคนละไม้เด้ออาจารย์เด้อนะครับ ซึ่งตาม
ทุกปีทุกปี
นะครับตามนโยบายของทางท่านผู้ว่าเนาะ ผู้ว่าปีนี้นะครับมีนโยบายในการที่จะ
ญาติบริเวณ
เพื่อให้น้องได้เข้านี่ ทำบุญโดยการที่เราเข้ามาในวัดแล้ว มาเยี่ยมเอาขี้หินขี้ดินออกจากวัดกระหาปีนี้นะครับทางนโยบายของทางท่าน ผู้ว่านะครับ ได้มีนโยบายในการให้พี่น้องเราเนี่ยทุกวัดในเขตพื้นที่นะครับได้ร่วมกันก่อเจดีย์ไซน์นะครับซึ่งได้ให้ทางท่านผู้นำในแต่ละท้องที่ผู้ใหญ่บ้านเป็นประกาศนะครับว่า ตอนนี้นะครับทางท่านสหนิกรได้รวบรวมนะครับปัจจัยที่พี่น้องเราจะได้รวมกัน เพื่อที่จะได้นำไปซื้อดิน เอาดินทรายเนาะเอาไปก่อไว้ก็เกื้อมองอาจารย์ละสร้างพญานาคคนเราเราจะไปก่อไว้ตรงนั้นเป็นเจดีย์ไซน์นะครับเพื่อจะได้เป็นการ ใช้นี้ส่งพระน้องหาอุ้ยซุ่มเข้าวัดดูเอาแตะเข้ามายี่ปีดีไซน์ออนวัด พี่น้องเราก็เช่นกันนะครับถือว่าในปีนี้นะครับเพื่อเป็นการสืบสานรักษาประเพณีนะครับของทาง เราชาวพุทธในส่วนของการ ได้มีส่วนร่วมนะครับในการ ก่อเจดีย์ไซน์พร้อมทั้งวันนี้นะครับทางพระอาจารย์มหาชัยวุฒิพุทธวโรนะครับเจ้าอาวาสวัดโพชัยนะครับวันนี้ วัด ปั๊บปีเดียวไม่คือคิดเสียงคือผมผมหมดเลยอาจารย์ อ่านะครับ ในวันนี้นะครับทางพระอาจารย์มหาชัยวุฒินะครับได้ อ่าเป็นวัดแรกนะครับในเขตหมู่บ้านของเราที่มีการอ่าสรงน้ำพระพร้อมทั้งอ่ารดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุนะครับ ในวัดโพชัยวันนี้ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ เมษายน เมื่อทางพี่น้องเรานะครับทุกท่านทุกคนลงมาพร้อมกันณบริเวณ อ่าป้าย่างเนาะเอิ้นดอนย่างปีเป็นยังได้เฮา นะครับ อ่าเมื่อพี่น้องเรามาพร้อมกันก็คง